สวัสดีครับ มาพบกับครูสิงหาจากโรงเรียนวัดสนามนอก กับรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ชีวิตและครอบครัว เรื่อง การสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อน จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัวไปแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ ในกลุ่มเพื่อนของเรานะครับ จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ การสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อน ข้อที่ 1 ไม่เอาเปรียบหรือรังแกเพื่อน การไม่เอาเปรียบนะครับ อย่างเช่น เพื่อนทำงานอยู่เรา ไม่ทำเราดูเพื่อนอยู่เฉยๆก็ถือว่าเป็นการเอาเปรียบนะครับ ส่วนการรังแกเพื่อน อาจจะเป็นการล้อเลียนเพื่อน ล้อชื่อพ่อหรือชื่อแม่ หรือเรียกเพื่อนว่าไอ้ดำไอ้อ้วน รวมถึง การเอาข้อเสียของเพื่อนมาพูดด้วยนะครับ ข้อที่ 2 มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปันและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อน การมีน้ำใจการแบ่งปันนะครับเป็น สิ่งที่ดีนะครับ เป็นการสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อนที่ดีนะครับ เราอาจจะแบ่งปันเพื่อน เพื่อนอาจจะลืมดินสอยางลบปากกาอะไรมาแล้วก็สามารถให้เพื่อนยืมได้นะครับ แต่เราต้องมีเพียงพอให้กับเพื่อนยืมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเรามีอยู่อันเดียวแต่ให้เพื่อนยืมไป เราก็จะเดือดร้อนเองนะครับ ข้อที่ 3 ใช้คำพูดที่สุภาพกับเพื่อน และยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ การพูดสุภาพเรียบร้อยนะครับกับเพื่อนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่ควรพูดคำหยาบคายกับเพื่อนนะครับแล้วก็หน้าตาแล้วก็ควรจะยิ้มให้กับเพื่อนนะครับไม่ใช่หน้าบึ้งตึงใส่เพื่อนตลอดเวลาเพื่อนก็ไม่อยากจะคุยด้วยนะครับถ้าเป็นแบบนั้น ข้อที่ 4 ให้ความช่วยเหลือเมื่อเพื่อนเดือดร้อนหรือมีปัญหา การช่วยเหลือเพื่อนก็เหมือนกับข้อที่2นะครับ เพื่อนอาจจะลืมสมุดหนังสือ หรือดินสอยางลบปากกาไม้บรรทัดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ถ้าเรามีมากนะครับเรามีเพียงพอแล้วก็สามารถให้เพื่อนยืมได้ หรือเวลาเพื่อนไม่สบายเราอาจจะไปบอกคุณครูหรือไปขอยาให้กับเพื่อนได้นะครับ ข้อที่ 5 มีความจริงใจไม่โกหกหลอกลวงเพื่อน อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราไม่ควรหลอกเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนเราไว้เนื้อเชื่อใจเรา เราก็ สมควรที่จะตอบกลับกับเพื่อนด้วยการไว้เนื้อเชื่อใจเช่นเดียวกัน ข้อที่ 6 รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อน การทำงานร่วมกันกับเพื่อนหลายๆคนนะครับ ถ้ามีกันอยู่หลายคนช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ ก็จะประสบความสำเร็จ และงานออกมาได้สมบูรณ์กว่า เราคิดเพียงคนเดียวนะครับ สรุปเลยนะครับ การปฏิบัติตนเพื่อสร้างสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวและกลุ่มเพื่อน เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้สามารถปรับตัวใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างปกติสุขหรือมีความสุขนั่นเอง สุดท้ายนี้ครูสิงหาก็มีใบงานให้กับนักเรียนอีกเช่นเคยนะครับ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่เป็นวิธีสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อน และกาเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อที่ไม่ใช่วิธีสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อน เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ ครูสิงหาขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ